แค่ตรงที่พี่
ฮะ ไม่รู้เรื่องเหรอ
พี่พี่พี่จำที่ตัวเองมีก็เลยมีก็เลยอยู่ไปเนาะเข้าไปนี่ล่ะ
ไปนั่งเลย ไปนั่งดีๆเลย ไปเลย ดีกับพิธียัง ดีกับพิธียังหนูอะ
เออไม่
ไม่เหรอไม่ดีกับพิธีเหรอไป
จะมาอาดีไม่สนใจ
ไปอยู่กับพิธีเลย
ว่าปฏิ
พิธีดีกับน้องยัง
ฮัลโหล
พิธีพิธีหนูดีกับน้องยัง
เดี๋ยวพี่ได้ครับ
พิธีลงมาพิธี
เดี๋ยวพี่จีไปเอาพี่จีขายที่น้องไปเลยเดี๋ยว
พิธีมานั่งดีๆ น้องพีมา มานั่งดีๆมา เดี๋ยวพ่อเปิดสิกให้ ดีไหม ดีกันยัง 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 ดีกันยังทุกคน
ที
ไปกินดีกันแล้วนี่
ทีอันนี้ที
ช่วย ช่วยทำให้ทุกคนแฮปปี้หน่อยได้ไหมลูก ฮะ
พอด้วย
หนูอะ
เนี่ยก็เนี่ยก็
จริงๆวันนี้เป็นวันที่เขาหมั่นเคี้ยวกันค่อนข้างเยอะครับน่าน่าจะคิดว่าแบบ
วิธีมา สู้กันสู้กันสู้กัน วิธีมาโคยไม่เยอะตัวตัวนี้โคยไม่เยอะนี่เคยก็ขยะ
อาจจะเป็นเพราะว่าฟันขึ้นทั้งคู่ ช่วงนี้ จริงๆก็กะว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว
นี่อันนี้ก็โคย
แต่ว่าอยากจะอธิบายว่า
นี่มันมีเล็บเป็นเด็กเยอะตัวนี้มันมีเล็บ
ไม่อยากให้ทุกคนเอาไปแบบ
ตัวนี้มันมี
เรียกว่าไงอะ ดูเลยเห็นไหมเนี่ย
เยอะเยอะ
กัด
ยังไม่เยอะจะใส่อยู่
คือตัวพิธีเองอะเขาก็โดนน้องกัด พิธี
ทับทับทับ
พิธี
ทับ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 
หนูโดนน้องกัดใช่ไหมวันเนี้ย
อืม
หนูโดนน้องน้องกัดตรงไหนเปิดเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมลูก
ไอ้ที่ขนม เออบอกไม่ได้ขอก็ไปดีกว่า
อ่ะ โดนกัดตอนกี่โมงลูก อ่ะ ไหนมาดูดิ
ยาว
อึ๊บ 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 นี่ นี่คือรอยที่พิธีโดนกัดเมื่อเช้า เจ็บไหม
เดี๋ยวไปให้หน่อยพี่พี่อยากไปดูแล
อ่าโอเค โอเค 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 ใครกัดหนู
ไม่ไม่พูด
ไม่พูดนะ กัด กัดกันผิดไหม กัดกันดีไหมลูก
ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหม หนูจะกัดอีกไหม
แล้วก็อีก
ไม่กัดอีก เห็นไหม หนูเป็นเด็กดี เก่งมากลูก ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจพี่ธีว่าพี่ธีเป็นเด็ก เป็นเด็กดื้อนะครับ พี่ธีก็เป็นเด็กดี
ไม่จะดูเนี่ยเราจะอยากมาเหมือนกัน
อะไรนะ
เราชูก็ชูชูชูหายังไง
อ๋อ สู้กันแล้วก็เลย ก็เลยกัดกันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ชูหาเลย
อืม
มันต้องก
แต่ว่ากัดกันไม่ดีถูกไหมลูก
กว่า ไม่เลยไม่ด้วยด้วยมามาไม่เยอะมากเลยมันไม่เยอะมากเลย
อ่ะ พระพี พระพีหนูก็โดนกัด วันนี้เป็นวันอะไรทำไมหมันเชียวหนูก็โดนกัดใช่ไหมเมื่อกี้ หนูโดนกัดตรงไหนมั่งพระพี
อันนี้อันนี้คือ
พระพีหนูโดนกัดตรงไหนมั่งพระพีมาคุยกันก่อนแป๊บนึง ได้ อ่ะ
นี่
โอเค
นี่นี่นี่
คือที่อยากจะอธิบายว่าแบบ
นี่
เขาก็หยอกกันแรงแบบนี้ครับ
เดี๋ยวพี่ปีประตู
แต่ว่าบางทีเราก็ตกใจ
เดี๋ยวพี่ปิดประตู
จริงแบบนี้ก็ไม่อยากให้แบบพ่อไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวพี่ปิด
แต่ว่าพ่อไม่อยากให้ทุกคนแบบ
เดี๋ยวพี่
เข้าใจวิธีผิดนะ หรือว่าเข้าใจน้องพีผิด
พี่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 
คือเป็นพี่น้องกันมันก็จะมีอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ยังเด็กมากๆอ่ะทุกคน ดูสิใช่ไหมจะดูสินั่งดีๆลูกพะพี่ไปนั่งดีๆ เดี๋ยวพ่อเปิดให้ เป็นเด็กดีกันยัง
ดีกันแล้ว
กอดกัน เป็นพี่น้องกันกอดกันก่อน
ไม่ได้ดูเดี๋ยวอ่าเจ๊เจ๊เจ๊ปีพี่แค่เกาะกลางพี่ขอทำไมไม่เดี๋ยวไม่เก็บที่แฮ่
แล้วพี่ธีกอดน้องได้ไหม ถ้ากอด ถ้าพี่ธีกอดน้องปุ๊บเดี๋ยวพ่อเปิดให้ อ่ะ บอกว่า ไอ้ ลงมาดีๆลูกจะดูป่ะเนี่ย อ่ะ ลงมา อ่ะ พี่ธีกอดน้องทีนึง เดี๋ยวพ่อเปิดสิ่งให้จบเลย รักกันเรื่องธรรมชาติ นี่ โอเค เก่งมาก
นี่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  พี่จะดูพี่จะดูก็พี่จะดูก็ตักใหญ่ๆจะดูก็ตักดีอะไร
ดูอะไร อะไร นี่ไงพ่อพ่อกำลังเปิดให้อยู่
ก็ก็เทก็เทใครใหญ่เอาดูใหญ่
งั้น
ก็แตะเลย
ใหญ่
ใหญ่มากๆเลยเหรอ
ไม่อยากรู้พี่ภูไม่อยากรู้พี่ภูไม่อยากรู้พี่ภูครับ
หืม
อยากรู้พี่ภูไม่อยากไม่อยากเรียโอนี่ไม่อยากเรียโอนี่
โอเค
อันนี้
อันนี้ไงมาแล้ว
มาแล้วลูกต้องรอก่อน รอโฆษณาก่อนใช่ไหม เราต้องรอโฆษณาใช่ไหม เราต้องใจเย็นๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวรู้แล้วลูก ไปนั่งก่อน เดี๋ยวเขามาแล้ว ถ้าหนูกดมันก็ไม่หมดสักทีถูกไหม ไปนั่งดีๆ พระพีไปนั่งดีๆลูก พระพีไปนั่งดีๆ
พี่จะเอา
พอบอกว่าไปนั่งดีๆ
พี่จะมาพี่จะเอาอันนี้
ไปโอเค
ไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงเลย
รู้แล้ว อ่ะ ไปนั่งก่อน ไปนั่งก่อน โอเค พ่อแค่จะไลฟ์บอกแค่นี้แหละว่าเด็กๆดีกันแล้ว
โอ้โหโอ้โห ตัวมันเสียงให้เรา
รู้แล้วครับ ไปนั่งก่อน ไปนั่งก่อน นั่งดีๆนะ โอเค บ๊ายบายก่อน บาย บ๊ายบาย พ่อจะไลฟ์แค่นี้แหละ บ๊ายบายก่อนเร็ว ลูก เดี๋ยวพ่อเปิดเสียงให้ไปนั่งก่อน ไปนั่งดีๆ ไปนั่งเรียบร้อยก่อนลูก ไปนั่งก่อน ไม่งั้นพ่อปิดนะ ไปนั่งดีๆ นั่งดีๆ วิธีนั่งดีๆครับ โอเค บ๊ายบายพ่อทีหนึ่ง
บ๊ายบาย
โอเค สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน
ไม่เจอจ้า
วันนี้ไม่ลงคลิปแล้วเหนื่อย